ท่านพอแต่นิดนึงก็ได้เอาแต่นิดนึงแต่นิดนึง
ได้รายการยังมัน ได้นี่ด้วยกันเนี่ย
นโยบายอะค่ะวันนี้มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่อะค่ะท่าน แม่ทัพภาคที่สี่คือท่านพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์นะคะก็ได้มีนโยบายที่จะให้นะคะหน่วยทหารในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยเหลือในปัญหาของราคาผลผลิตที่ตกต่ำซึ่งในช่วงช่วงนี้จะเป็นเรื่องของมังคุดซึ่งมันมาประจวบเหมาะกับสถานการณ์โควิดพอดีนะคะท่านพลตรีเสนีศรีรันผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ได้รับคำสั่งจากท่านแม่ทัพในวันนี้ก็รีบลงมาดำเนินการเลยโดยได้ประสานกับสหกรณ์เกษตรของจังหวัดชุมพรและท่านพาณิชย์จังหวัดนะคะก็ได้อำนวยความสะดวกให้พี่น้องเกษตรกรนะคะเก็บรวบรวมผลิตภัณฑ์มังคุดแล้วก็นำมาที่ธนาคารเกษตรและสหกรณ์นะคะวันนี้เป็นกิจกรรมแรกที่เราจะได้ดำเนินการเราจะดำเนินการรับซื้อผลิตภัณฑ์มังคุดของเกษตรกรเนี่ยค่ะทุกวันตลอดไปจนถึงเดือนสิงหาคมเลยนะคะโดยจะประสานการปฏิบัติงานกับท่านพาณิชย์จังหวัดค่ะก็ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะคะหน่วยทหารเองก็ได้มีความยินดีนะคะที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกสถานการณ์นะคะและท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ท่านแม่ทัพภาคที่สี่และท่านผู้บัญชาการทหารบกนะคะก็มีนโยบายที่สำคัญลงมาให้ทหารเข้าไปช่วยเหลือในทุกกิจกรรมที่สามารถจะช่วยเหลือได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับสถานการณ์มังคุดของจังหวัดชุมพรนะครับก็เป็นปัญหาด้านการตลาดนะครับซึ่งตอนนี้จังหวัดชุมพรก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกมังคุดเป็นอันดับสองรองจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ราคาตอนนี้ก็ ยังพอจะขายได้นะแต่ก็ต่ำลงกว่าที่คาดหมายไว้นะครับซึ่งปัญหาก็มาจาก ผู้ส่งออกตอนนี้นะประสบปัญหาเรื่องตู้ที่จะหมุนเวียนในตลาด มาหมุนเวียนไม่ไม่ทันนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดที่มีอยู่ทั่วโลกปัจจุบันนี้นะทำให้ประเทศจีนซึ่งเป็นแหล่งนำเข้ามังคุดของจังหวัดชุมพรเรานะฮะ ก็ไปติดอยู่ที่การตรวจที่ด่าน เป็นจำนวนมากทำให้รถติดนะครับรถก็กลับมาไม่ทันนะฮะเราก็จะขอ ในส่วนของผู้ประกอบการออนไลน์ต่างๆนะเกษตรกรที่สามารถทำออนไลน์ทางนี้ทางกรมการค้าภายในก็ได้จัดสรร กล่องสำหรับส่งออนไลน์นะสำหรับไปรษณีย์ส่งฟรีด้วยนะครับ
ครับ
ให้เกษตรกรที่จะ
ครับ
มีสวนอยู่ที่ต้องการขายออนไลน์ไม่สามารถที่จะขายให้กับผู้ ประกอบการค้าได้นะเราก็ส่งออนไลน์ให้กับผู้บริโภคปลายทางได้นี่ก็เราจะจัดสรรกล่องให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้นะซึ่งสามารถส่งฟรีเลยนะครับ ครับนอกจากนั้นก็ยังมีกล่องที่จะส่งกับ ของกรมการค้าภายในก็มีกล่องที่ที่มีอยู่ที่จะส่งกับบริษัทอื่นๆเราก็อุดหนุนกล่องให้สำหรับเกษตรกรที่สนใจจะส่งออนไลน์นะครับ
และช่องทางที่เกษตรกรจะรับกล่องฮะช่วยแนะนำเกษตรกรนิดนึงครับ
ครับเนี่ย ครับกล่องเกษตรกรที่สนใจที่ขายออนไลน์ในช่วงนี้นะสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้เลยนะติดต่อมาที่เพจสำนักงานพาณิชย์ได้เลยนะแล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับหรือว่าจะผ่านไลน์สำนักงานพาณิชย์ก็ได้นะครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชุมพรก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ